ยัง อาเชียน
ทิพย์เปิดกระโปรงไทยบริกไอ้
เติม
ครับ
เปิดกระโปรงเปิดกระโปรง
พยายาม
เติมลมด้วยเติมลมด้วย
เอ้กระโปรงไทยบริกเบอร์ใจไหน
อ๋อ
เปิดก๊อก
เชียน
เจือนเจือน
เปิดวาล์วลมด้วย
พยายาม
เบิกว่าเฟียวเหรอ
เดี๋ยวเราไปเปิดวาล์วลม นู้เปิดวาล์วลมตรงนั้นเลย
ไม่ได้คลังนี่
พอ
ดูไอ้นี้ด้วยเกมันอ่ะ
อาเชียน
เจือน
ช่างกำลังไล่ลมเบรกครับ
อ่ะก็ยาม
ยัง
เชียน
เจือน
ตอนนี้ก็ติดตั้งเพลาเรียบร้อยนะครับ
อ่ะปล่อย
ร้อย
ช่างไล่ลมเบรกอยู่นะครับ
พอแล้วบอก
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ทางทิศยก
พบกันเช่นเคยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ
ทางทิศ
นี่ครับโอ้ตัว
ไอ้น้ำมันนี่เอาใหม่หรือเอาเก่านี่
ฮะ
เอาใหม่หรือเอาเก่า
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเลยน้ำมัน โชคก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับขึ้นใหม่หมดเลยแท่น ช่างโชคครับ โชคการยาง ตอนนี้ก็
นี่
เออหน่อย
เสียมัมก็กำลังใส่กระดออยู่ครับ
เต้า
เฮ้ยเอ็งดูโซ่ดิ
เออ
สู้กันโอ้
เออปื้อเลย
เออบึก
เผากลางครับใส่เผากลาง
อยู่ใจสั้น
เอาไอ้ตัวนั้นให้มันตรงกันนะมัม
ตรงแล้วอะไรตัวตรงใช่ไหม
ชัวร์นะ ชัวร์หรือชั่ว
ชั่ว
ชั่ว
อยู่ใจสั้น ดอกสั้น
เอาออกก่อน
มูลอะไรมูลอยู่ตัว
เอ๊ะดอกสั้น ดอกเลยมึง มูลยะ ดอกบิดทิศไหน ดอกบ่
มันมือสู้สู้อะไรเนี่ย
ตรองเลย
ตี
เอา
เราซีรีบายเดี๋ยว
ตรองหุบายนั้น
หน่อย
ฮะ
เอ้ยเบเอ้ย
โหบเฮ้ย
เอา หาตรองเนาะตรองหุบายนะ
ตีนะตัวเหยาะยะนะตัว โอ้แต่ ปุ่นเลยไง
ไม่งิดงิดจัง
เลย เอ้ยไม่ได้ดิเฮ้ยไม่ได้สู้
ดะเต้าก็งิดอ่ำเตือนดะก็งิด
อย่าให้ปุ่งเคยเลี้ยง
อืม
เคยมุติ
มือไปขอตาไปตะเลียตะเลียตะเลียเออ
นี่น่ะวิลมาวิลมาได้
อืมน่ะ ไม่ติ มา หายได้นามบัตรเจ็บ
วิลกันเอา
มือวินthôi đâu
ตรอง
ừ về bàn này
โน่นกระปุงเกียงนี่
ไปนะแค่มา
ยืนลุง
ยิงเทมาจ้าแต่พ้อง
ลุงลุง เต็นลุงนั่นลุงท่า ลุงซะแต่nó đã nó
นั่นลุง อุ้ย
โอเคไหมเสียมาม
ส่งต่อเลย
vâng đấy
ตรงเลยใช่ไหม
เอาไว้โอ้ย
Thì cái mẹ mẹ mình quayពីមុន
Hả?
แม่ไวពីមុន not ដាក់លើ
ของใหม่ก็จะกว้างกว่าครับท่านผู้ชมนี่
คันแรก
ลองดูครับ
ไวពីមុនដាក់ not
คันแลบครับ
รูดมาทั้งสู
จะกว้างกว่าประมาณ
Thì fit to be đây này nó fit to be à.
สองนิ้วครับ
និយាយដេញអញជឿតែว่าที่จะไม่ไวเปลือไวนอตรสนุ่มยกเปลือนะ
ដាក់យ៉ាងវិញមក
นี่แหละต้องเรื่องรุ่ยเลยอะไร
លេខមួយ
Ủa mừ đọ chạy thế quá.
ที่นั่นติดใจใหญ่ยังมือตัวเวียเวียมีใต้ก็ใส่อย่างเงี้ย
Sai saiเกินไปเลย
មាននំបានមាននំមិនដល់បួនម៉ូ
แต่ผมจะไปนู่นไหม ไอ้ลูกยุ่ง
ช่างไม่ได้แกะนับเฟืองใช่ไหม
ไม่
ทางว่า
อืม
ใส่เสร็จสิบล้อเปิดไฟแรงแซงเลย
ลองอย่างเดียวครับใส่เสร็จลองอย่างเดียว จะเร็วหรือช้า
เป็นยังไงค่อยว่ากัน
มาลุ้น
รอติดตามชม
คิดดอก
<laughs>
กินแกะกาวโรงงาน
เออ
กาวกินสรอยยิ้มโมไม่มียิ้มกริมเออโม
เกตเกะ
นู่นไหน
ข้าวพิซเบิร์ม
กาวโรงงานเนาะกาวสูตร
กินเกะกาวหรือกินดอก
แล้วนุกิเมียนสูตรมากตุเคเนฮะ រួចក៏ខេណូពងវិលមានអីញ៉ា
មានតែយើងមិនដេញវាទៅហានងវិញនោះ
នោះ
ទៅไปบวกลบคูณหารเลย
ទៅហានងស្ដីអានេះสองรอบอนุได้ห้ารอบไปหารกับอะไรมันถึงจะได้เฟืองมา
อืม อืม
เราไม่รู้เราเห็นแต่ในเขาทำอ่ะ ยืมมันรีดโมเนาะ
เดี๋ยว
ที่น้องคือคืออันนี้ไอ้ล้อหมุนสองรอบเพลานูเวหมุนสี่รอบครึ่ง
<laughs>
นั่นลูก
อืม
ขนาดพวกเขาไป บวกลบคูณหารเลข เครื่องยังได้เลย
อ่ะ จะได้ลองแล้ว
ไอ้
เอาเรือน็อตหน้าใช่ไหม
เนี่ย
น็อตหน้าอ่ะ
คืออะไรอย่างเงี้ยน้องกี่ปรับสวัสดี
เอาเดินหน้าเดินหน้าปล่อยอันนี้หน่อยนี่ ปล่อยคันเร่งอ่ะ อ่ารถเก็บก่อน เก็บนู่น อ่ะลองปล่อยไปไม่ต้องเหยียบคันเร่งดูเนี่ยบานตรงเนี้ยเดินหน้าถอยหลังก่อนแล้วค่อยเปิดไปพักโบ เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชม น่าจะรอบไวครับไวแน่นอน แต่น่าจะพอดีนะ ไว อันนี้ไม่ต้องเร่ง ไวไว เอาถอยแล้วลองวิ่งดู ใส่เกียร์ถูกไหมอ่ะ เจ้าของเก่าก็ใส่ นานๆขับทีใส่ยาก เดี๋ยวจี้เอ้ย มันมีลากไอ้มันมีนี่อยู่โซ่ เอาโซ่ครับโอ้นี่ โซ่กลับไปดี พระเลด เอาลงก่อน ใส่เกียร์ได้ไหมนะ ขยับไปหน้าก่อนนี้ มันเข้าเกียร์อะไรไว้อะ ดับเครื่องก่อน ดับเครื่องก่อน เออ เป็นยัง
ไอ้นี่มันหลุด นี่เห็นไหมนี่
อืม คอมด่าเลย โอ้ร้อนครับท่านผู้ชม ฮะ
อากองอากองกรองอีเมื่อกองกองมูเลย แล้วกองมูลูกกระดาษ
อ๋อนี่ปลา ปลามืดทรงเนาะ
เดี๋ยวอะไรสอนฝ่ามือ ฝ่ามือเลยครั้ง
<laughs>
ช่างช่างมานี่หลุดเลยช่าง
ได้ไหม ช่างมาดูดิ บ้ามาเลยวะ
โอ้ยได้จากคลองหินหรอ ได้ขลายที่ไหนได้คลังเลย
เจียงโชว์มา เจียงมังกำลังได้ตู้
เออระบูดเร็วแหละ
นี่เลย วุ้นคนเกี่ยวภาพ
ยกยาโง่ ไอ้คือยัง
ได้เกลือยางเลย
ยาโง่
เบอร์ไว้
เออ
เอาว่าตื้อหมูต่อเลยนี่ ใส่หัวเลยวางหัวเลย เดี๋ยวจะถ่ายทำเลย
กำลังว่างเลยนี่
เออมาเข้าเลย เดี๋ยวจะแยกทีมแล้ว เดี๋ยวจะออกจากดอนยาวก่อนแยกทีมแล้ว
นี่มันแม่น
วิ่งไกลๆต้องรวมทีม <laughs> ออกจากดอนยาวก็แยกทีม อย่าให้มันมาทำหัว กีตาจำอาคานีโรยฉัน
อย่าเออด้วยอารมณ์เอเว้ยเลย
เว่เว่เว่โต้ตามรอบกรึงไม่เตราจ่อ โต้ตามเพลิงบอกไฟจัดไฟอ่อนบอก
นั่นดิ ไม่แม่นไม่กิน
เอาไปลองที่บอ เฮ้ยใส่น็อตด้วยทำไมมันโยกเงี้ย เจียง อ๋ออ๋ออ๋อ โบด
ไอ้บาง โอเคนี่สายเตรยสายเกียร์เตรย กันพูดเลยบาง
โดนครับโดนครับเชื่อมกัน รถบด
เชื่อมไม่ มาลุกเลยเชื่อมเลยดีใจ
เฮ้ยเบียดเต้าตามคันเร่งแบบเงาเงาเงาไม่ต้อง ได้ดับตีเลย พอดีหรอมั้งตี เร็วกว่าเดิมหน่อย
เออไม่เร็วกว่าเดิมเลยใครมาที่เรา
เออพอดี
ขับมันขับดีกว่าเนาะบางที
ขับดีกว่าเดิมเพราะตัวเดิมอ่ะมันแทบจะไม่ไปเลย
นั่นเลย
<laughs> เกียร์นึงแล้วมันเต้าเลยปีมุน
เออที่อาจจะนิ่มอาจจะประหยัดพลังจากเดิม
ว่า หน่วย
เพราะว่าเราแบบมาออก
ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมแน่นอน ของเก่านี่ปล่อยคาร์ดนี่แทบจะไม่วิ่งเลยล้อนี่ เอาเชื่อมไปนึงนะ จะได้ไปลอง อ่ะเดี๋ยวไปติดตามครับไปติดตามที่ปากบ่อนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เขาเชื่อมกันชนก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับต่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ